สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโชติกา นุชอนงค์นะคะ รหัส หกเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่สามสี่ศูนย์ ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงนวัตกรรมทางการเกษตรที่สนใจนะคะ นวัตกรรมทางการเกษตรเนี่ยคืออะไร นวัตกรรมทางการเกษตรนะคะ คือการนำเอาเทคโนโลยีกระบวนการใหม่ๆนะคะ รวมถึงความคิดสร้างสรรค์มาปรับใช้ในการทำการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน รวมถึงลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ หนึ่งในนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ Smart Farm ค่ะ ที่ผสมผสานการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ กับองค์ความรู้ทางการเกษตร เพื่อควบคุมการผลิต และช่วยเพิ่มคุณภาพและปริมาณของผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่นวัตกรรมทางการเกษตรที่ได้เลือกมาในเลือกเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ เป็นนวัตกรรมทางการเกษตรที่ใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ เพื่อขยายพันธุ์พืช ในสภาพแวดล้อมที่ได้รับการควบคุม ก็จะมีประโยชน์มากมายนะคะต่อการต่อเกษตรกรก็คือจะได้การผลิตเนี่ยที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความแข็งแรง แล้วก็มีการเร่งการขยายพืชที่เอ่อขยายพันธุ์พืชที่มีความต้องการทางการตลาดสูง รวมถึงยังช่วยอนุรักษ์พันธุ์พืชหายาก หรือว่าพืชที่กำลังจะสูญพันธุ์ได้ค่ะ กระบวนการนี้นะคะจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตได้ในปริมาณมาก สามารถควบคุมการเพาะปลูกได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากศัตรูพืช หรือว่าโรคระบาดและแมลงต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ เป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่ง แต่มีการปฏิบัติภายใต้สภาพที่มีการควบคุม เรื่องความสะอาดก็จะเป็นความสะอาดแบบปลอดเชื้อ อุณหภูมิ และแสง ด้วยการนำชิ้นส่วนของพืชที่ยังมีชีวิต เช่น ลำต้น ยอด ตาข้าง ก้านช่อดอก ใบ ก้านใบ อับละอองเกสร อ่า เป็นต้นนะคะ มาเพาะเลี้ยงบนอาหารสังเคราะห์ และชิ้นส่วนนั้นนะคะ สามารถเจริญและพัฒนาเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ มีทั้งส่วนใบ ลำต้น และราก ที่สามารถ อ่านำออกไปปลูกในสภาพธรรมชาติได้ ที่ผ่านมานะคะ มีการนำเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแบบพืชแบบประยุกต์นะคะ ไปใช้กับด้านเภสัชวิทยาและด้านชีววิทยา แต่ปัจจุบันนะคะ มีการพัฒนาและ อ่านำมาใช้เพื่อแก้ปัญหา เพื่อผลประโยชน์ในภาคการเกษตรค่ะ และภาคอุตสาหกรรมรวมกันมากขึ้น เช่น การนำเมล็ดไผ่มาผลิตหรือว่าขยายด้วยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เมื่อครั้งเกิดเหตุการณ์ไผ่ออกดอกเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ย อ่า ก็จะมีการนำหน่อที่มีคุณลักษณะที่ดีของหน่อไม้มาทำการผลิตและขยายด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อลดปัญหาและการใช้เมล็ดที่มีการคละเพศ นอกจากนี้นะคะ ราคาของเมล็ดพันธุ์ที่ค่อนข้างสูงด้วยเนี่ย จะทำให้ อ่านำเข้าจะทำให้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ วิธีนี้จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ตอบโจทย์ค่ะ ประโยชน์ของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่ถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ของวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมีหลากหลายเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ สามารถผลิตต้นพันธุ์พืชในปริมาณมากในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ ตัวอย่างนะคะ หากพืชเนี่ยสามารถเพิ่มปริมาณได้ สาม เท่า ต่อการเลี้ยงเนื้อเยื่อลงอาหารใหม่ทุกๆเดือน เดือนละ หนึ่ง ครั้ง เมื่อเวลาผ่านไป หก เดือนเนี่ย เราจะสามารถผลิตต้นพืชได้ถึง สองร้อยสี่สิบสาม ต้นค่ะ สอง ต้นพืชที่ผลิตได้นะคะ จะเป็นต้นพืชที่ปลอดโรค แล้วก็โดยเฉพาะโรคที่มีสาเหตุจากเชื้อไวรัส หรือว่าไมโครพลาสมาด้วยการตัดเนื้อเยื่อพืชที่อยู่บริเวณปลายยอดของลำต้นเนี่ย ซึ่งยังไม่มีท่อนำอาหาร อันเป็นการเคลื่อนย้ายของเชื้อโรคค่ะ สาม นะคะ ต้นพืชที่ผลิตได้เนี่ยจะมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกับต้นแม่ ก็คือจะมีลักษณะตรงตามพันธุ์ ด้วยการใช้เทคนิคของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจากชิ้นตาพืชที่เป็นต้นโดยตรงค่ะ หลีกเลี่ยงขั้นตอนการเกิดกลุ่มก้อนเซลล์ที่เรียกว่าแคลลัสค่ะ สี่ นะคะ ต้นพืชที่ได้เนี่ยจะมีขนาดสม่ำเสมอ ผลผลิตที่ได้เนี่ยจะมีมาตรฐาน และสามารถเก็บเกี่ยวได้คราวละมากๆพร้อมกันหรือในระยะเวลาเดียวกันเลย ห้า นะคะ เพื่อการเก็บรักษาหรือแลกเปลี่ยนพันธุ์ระหว่างประเทศ เช่น การมอบเชื้อพันธุ์กล้วยไม้ในสภาพที่ปลอดเชื้อขององค์กรกล้วยกล้วยไม้นานาชาติ หรือการส่งเสริมการเกษตรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ เพื่อประโยชน์ อ่า หก นะคะ เพื่อประโยชน์ในการสกัดสารจากต้นพืชและนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะ เช่น ยาฆ่าแมลง ยารักษาโรค เป็นต้นค่ะ พันธุ์พืชที่สามารถทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้เนี่ย จะยกตัวอย่างมา สิบ พันธุ์พืชนะคะ อย่างแรกค่ะ อ้อยค่ะ สอง เบญจมาศ สาม สตรอเบอรี่ สี่ หน่อไม้ฝรั่ง ห้า ขิง หก มันสำปะหลัง เจ็ด สับปะรด แปด สมุนไพร เก้า กล้วยค่ะ และ สิบ กระเจียวหรือว่าปทุมมาค่ะ